สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องเรืออลูมิเนียมรีโวเทคนะครับ วันนี้ก็เสร็จอีกลำหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็ตรงกับ Merry Christmas พอดีนะครับ ก็เสร็จลำนี้แล้วแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาเอาเย็นนี้แหละคริสต์มาสนะครับ จะเอาไปใช้เที่ยวปีใหม่นะครับ ลำ บอกก่อนนะครับว่าผมรับทำประกอบเรือเนี่ยรับทุกยี่ห้อนะครับเรือทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรผมรับทำหมดนะครับไม่ว่าจะตั้งป้อมหรือจะเครื่องเกาะท้ายจะปูพื้นนะครับตกแต่งเรือนะครับ รับทำหมดนะครับเพราะว่าทางเราเนี่ยเป็นโรงงานนะครับก็คือว่ามีเครื่องเชื่อมมีเนียม เครื่องติ๊กเครื่องตัดพัดมาทุกอย่างมีหมดนะครับเนี่ยนี่ดูเครื่องเชื่อมนะครับอันนี้เป็น shop งานของผมนะครับ มีอุปกรณ์ครบอะคือทำให้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ทีนี้ลำนี้นะครับลำนี้ลูกค้าซื้อเรือมานะครับ จากบริษัทอัลต้ามารีนนะครับก็คือมีเรือมาแล้วก็ปูพื้นมาแล้วนะครับ ปูพื้นสีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับแล้วก็มี trailer มานะครับ ทีนี้ลูกค้าก็อยากมาตกแต่งเพิ่มนะครับ ก็คือให้มา ทำเตะเครื่องเกาะติดด้วยนะครับเดี๋ยวดูทีละส่วนไปนะครับเดี๋ยวไล่จากด้านหลังไปดีกว่านะครับครับ เครื่องที่ลูกค้านี่ก็เบิกใหม่มานะครับเป็นซูซูกิ15แรง2จังหวะนะครับ ก็ อันนี้ลูกค้าเคยลองใช้แค่ครั้งเดียวนะครับครั้ง2ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลงน้ำช่วงปีใหม่เนี่ยเที่ยวปีใหม่นะครับเครื่องลูกค้าก็อยากจะให้เกาะกับตัวเรือถาวรเลยนะครับเมื่อก่อนคือแกก็ยกเข้ายกออกนะครับในรถมันไม่สะดวกนะครับก็เลยอยากจะได้แบบว่า เกาะติดกับเรือไปเลยไปถึงแรมก็แค่ ปลด ออกนะครับแล้วก็ถอยลงน้ำได้เลยไม่ต้องยกเครื่องมาเกาะใหม่นะครับติดกับถาวรเลย ถ้าวิ่งบนถนนเนี่ยแนะนำว่าลูกค้าจะต้องเจาะน็อตนะครับ เจาะน็อตตรงนี้นะครับแน่มันจะมี2ตัวนะครับ เจาะล็อกกับตัวเรือให้ถาวรนะครับ เพราะว่าวิ่งบนถนนเนี่ยถ้าเราใช้แคมป์ตัวนี้ไอตัวล็อกที่มา standard กับเรือเนี่ย โอกาสที่วิ่งไปแล้วมันน็อตมันขาดและหลุดมีสูงนะครับ ไม่ได้นะครับจะต้องเจาะทะลุล้ออย่างเดียวนะครับถ้าวิ่งบนถนนนะครับ แล้วก็อันนี้จะต้องยกคอยกให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมลองแล้วว่าไอ้แผ่นหางปลาวาฬเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าจุดต่ำสุดของท้องเรือเยอะนะครับ เยอะไปหน่อยแล้วลูกค้าเคยไปวิ่งแล้วปรากฏว่า น้ำมันตบเข้าท้ายเรือนะครับก็เลยต้องยกขึ้นมานิดนึงนะครับ มันยกได้สุดแค่นี้แหละเพราะว่าถ้ายกเลยสูงกว่านี้ไอ้ตัวประกับเดิมมาเนี่ยมันจะหลุดจากตำแหน่งบ่ารับแล้วมันจะหลุดเลยนะไม่ได้แล้วคือเต็มที่ได้แค่นี้นะครับ ก็อันนี้ลูกค้าก็ติดถาวรนะครับแล้วก็ ให้ใส่ค้ำหางหลังนะครับเวลาลากบนถนนติดลูกกลิ้งด้วยนะครับ เพราะเทรลเลอร์ตอนแรกเนี่ยลูกค้ามาไม่มีลูกกลิ้งไม่มีลูกกลิ้งท้ายนะครับผมก็ใส่ลูกกลิ้งท้ายให้เพราะว่าลูกกลิ้งท้ายเนี่ยจะมีประโยชน์ตอนที่เราเอาเรือขึ้นน้ำตื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นริมอ่างเก็บน้ำที่มันไม่เป็นแหลมอ่ะมันจะไม่เอียงให้ ถ้ามีลูกกลิ้งเนี่ยเราเอาหัวเรือมาพาดตรงกลางก่อนแล้วก็ใช้วินดึงนะครับดึงเรือขึ้นมาได้เลยนะครับมันจะสะดวกกว่าแล้วก็ลูกกลิ้งเนี่ยมันจะมีประโยชน์ว่าจะใช้ค้ำหางนะครับ ค้ำหางเครื่องได้เวลาวิ่งบนถนนจำเป็นต้องค้ำนะครับ ไม่มีไม่ได้นะถ้าไม่มี หางเครื่องเนี่ยจะไปขูดกับตอนเราขึ้นสะพานเลยนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ <coughs> จะขูดจนแหว่งหายไปเลยนะครับ ต้องมีนะครับต้องมี แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือจะต่อลูกค้าจากเครื่องเกาะถาวรใช่ไหมทีนี้ ไอตัวทำซ้ำหลังเนี่ยมันอาจจะไม่แข็งแรงพอนะครับก็เลยต้องเสริมชิ้นนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ชิ้นนี้เชื่อมเป็นเชื่อมมีเนียมขึ้นมา เชื่อมติดกับตัวเรือเลยนะครับเพื่อให้มันรับน้ำหนักอีกทอดหนึ่งนะครับช่วย ไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นพอเราวิ่งไปตกคอสะพานนะครับมีโอกาสที่ ทำซ้ำเรือฉีกมีสูงนะครับเลยต้องค้ำช่วยหน่อยนะครับ ช่วยด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ลูกค้าก็ให้ทางถังน้ำมันแบบนี้เลยนะครับถังน้ำมันอยู่ติดอยู่กับเรือเลย แล้วก็ผมทำสายรัดให้นะครับ มีสายรัดตรงนี้ให้กันมันปลิว วิ่งบนถนนเนี่ยมันอาจจะหล่นปลิวไปตามลมนะครับทางถนน แล้วก็จะมีเหล็กฉากอยู่นะครับประคา เหล็กฉากนี่ก็จะช่วยไม่ให้ถังมันไหลไปไหลมานะครับ แล้วก็มีสายรัดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกค้าให้ทำพื้นตรงนี้ด้วยนะครับ ทำพื้นตรงนี้เพิ่มเพื่อจะวางถังน้ำมันให้ได้นะครับ วางถังน้ำมันให้มันเป็นระดับก็เรียกว่าอะไรระดับเสมอกันกับท้องเรือนะครับ แล้วก็ติดปั๊มน้ำตัวหนึ่ง ติดปั๊มน้ำนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมก็ว้าวให้นะว้าวเพื่อจะเปิดไอ้ก๊อกไอ้จุกอุดท้ายเรือเนี่ย ยังสามารถเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือต่อปั๊มน้ำตัวหนึ่งแล้วก็ต่อท่อนะครับท่อน้ำทิ้ง ออกนอกเรือ เวลาเราขับเรือเล่นอยู่ในเขื่อนหรือเงี้ยแล้วฝนตกนะครับ ถ้ามีปั๊มน้ำมันก็จะสะดวกกว่านะครับในการจะเอาน้ำออกจากเรือนะครับไม่ต้องมานั่งวิทนะครับ ใช้ขัดวิทมันอาจจะลำบากไม่สะดวกนะครับ ก็คือต่อท่อน้ำอย่างนี้นะครับออกนอกเรือ เจาะรูอยู่ด้านนอกตัวนึงนะครับ ให้ระบายออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ด้านท้ายแล้วพออย่างนี้ พอเรามีปั๊มน้ำใช่ไหมเราก็ต้องมีสวิตช์ตำแหน่งสวิตช์ไฟด้วยนะครับ เราก็เลยมาติดตำแหน่งสวิตช์ไฟที่ตรงด้านข้างคนขับนะครับ ก็คือคนขับเนี่ยสามารถใช้มือขวานะครับ ในการกดสวิตช์ได้เลยนะครับ กดสวิตช์ปั๊มน้ำแล้วก็เราจะมี เป็นที่เสียบ USB นะครับสมัยใหม่แล้วจะมีที่เสียบ USB ให้นะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วก็จะมีที่เสียบสปอตไลท์นะครับถ้าเป็นมือถือ ถ้าเป็นใช่แบบสปอตไลท์มือถือนะครับหรือว่าที่เสียบบุหรี่ได้นะครับตรงนี้อีกช่องหนึ่ง นะครับสวิตช์ก็มี4ตัว อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์หน้านะครับสปอตไลท์หน้าติดตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็ไหนแผ่นนี้มันใหญ่แล้วใช่ไหมมันมีที่เหลือ พอมีที่เหลือเราก็ติดไอ้นี่เลยที่วางแก้วนะครับ แน่มันก็สบายกว่านะครับคือ นั่งขับเรือไป มีที่วางแก้วได้ด้วยนะครับเอาแก้ววางได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วของคนขับแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องมีที่วางแก้วของ ผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารนี่แหละแฟนเรานี่แหละนะครับต้องมีไปไม่งั้นเขาบ่นแย่นะครับไม่มีที่วางแก้วนะครับ จะมีของ ผู้โดยสารด้วย1ตำแหน่งนะครับ แล้วลำนี้ก็ให้ทำพิเศษก็คือให้ติด เบาะตีปลาหัวเรือนะครับต่อตีปลาหัวเรือนี้นะครับ ไอตัวนี้ถอดได้นะแต่ว่าผมถ่ายมือเดียวนะครับผมเลยถอดให้ไม่ดูไม่ได้นะครับไอตัวนี้ถอดได้เวลาเราไม่ใช้งานนะครับหรือว่า วิ่งบนถนนเล่นกันแล้วถอดเก็บก็ได้แล้วแต่เรานะครับถอดออกได้หมุนไปหมุนมาได้หมุนให้รอบนะครับ คือนั่ง ง่ายๆนั่งชิวๆแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งในการบังคับมอเตอร์ไกด์นะครับ ตำแหน่งติดมอเตอร์ไกด์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีไม้ตรงนี้ทำไมต้องเป็นไม้นะเพราะว่าบางทีเมื่อก่อนผมใช้เป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสแล้วมันลื่นแล้วตัวมอเตอร์ไกด์มันหลุดนะครับก็คือจะต้องไม้มันมีความ จิกลงไปที่ตัวไม้ได้นิดนึงนะครับเวลาเราขันประกับเร่งเข้าไปเนี่ย มันก็จะแน่นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จากเรือ standard เนี่ยจะไม่มีชิ้นนี้นะครับ ก็คือจะติดไอตัวยึดมอเตอร์ไกด์ได้เนี่ยมันก็ต้องมีชิ้นนี้ด้วยเพราะว่าขา ตำแหน่งอ่ะมันจะยึดไม่ได้นะครับก็เลยต้องติดชิ้นนี้เพิ่มขึ้นมา ติดชิ้นนี้เพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งเป็นพับนะมันก็จะมีความแข็งอยู่นะครับ ตรงนี้ติดแล้วก็ดูสวยดีนะครับ ก็ด้านหน้าก็ติดสปอตไลท์ ที่ลูกค้า confirm ลูกค้า request มาเลยว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับเป็นของออสเตรเลียนะครับ ไฟสว่างมากแล้วก็กันน้ำด้วยนะครับมีรับประกันให้ด้วยนะครับ สว่างนี่เขาเคลมไว้นะครับอยู่ที่2กิโลนะครับสว่างเห็นนะครับ ติดยึดให้เรียบร้อยแล้วก็มีขาตรงนี้ ขานี้ผมก็ทำให้ลูกค้านะเพราะว่า มันจะเป็นต้องมีขานี้ถ้าไม่มีขาตรงนี้เวลาวางแท่นอันนี้ปุ๊บอ่ะ มันจะไปเสมอกับตัวเรือมันจะก้มหน้าของตัวสปอตไลท์ไม่ได้เลยต้องก้มหน้านิดนึงนะเวลาเราวิ่งบนเรือมันจะเห็นน้ำนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเรือลำนี้นะครับ แล้วก็ ไอตัวบอกนิดนึงไอตัว เก้าอี้ตีปลาเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีอลูมิเนียมอยู่ข้างล่างอีก2ชิ้นนะครับเพื่อจะรับน้ำหนักนะครับไม่งั้นจะยึดกับไม้โดยตรงเลยเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวมันฉีกนะครับไม้มันฉีก เลยจำเป็นจะต้องมีอลูมิเนียมด้านในอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับอันนี้ทำไว้ให้ Standard เลยก็ไม่มีนะผมก็มาทำเชื่อมด้านในให้นะครับ เพื่อจะวางแบตเตอรี่ได้นะครับจุดนี้นะครับ โอเค คร่าวๆก็มีประมาณนะครับเรือลำนี้นะ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ให้ด้วยนะครับเวลามีเรือลำใหม่ๆนะครับที่เสร็จออกมาเนี่ยผมจะมีทุกลำนะครับเรือลำไหนที่ผมทำออกไป ผมจะมีคลิปแบบนี้แหละนะครับ ให้ลูกค้าท่านอื่นได้ดูเป็นแนวทางแบบอย่างนะครับ มีเรือลำไหนก็ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมเรือลำต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ